ครับร้านเด่นโมดิฟายระยองครับวันนี้ลูกค้ารถ HONDA ACCORD G แปด นะครับมาดำเนินการนะฮะ แก้ไขในเรื่องของติดตั้งจอ แอนดรอยด์ นะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับ จอเดิมนะครับ จอเดิมลูกค้านะครับ จอเดิมมีอาการเบิร์นนะครับ เราเข้าเกียร์ถอยนะครับก็เป็นกล้องเดิมแบบนี้ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับจอมันเริ่มเบิร์นนะฮะมองไม่เห็น นะครับจะดำเนินการนะครับแก้ไขในเรื่องของตัวจอนะครับ
Mama said you're meant to burn as bright as a star among the midnight sky. All the pressure blinded me, but now I see I'm no different from the rest. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost and I'm afraid, and I'm close to hit the ground. You said I'd fly away, but I keep on falling. She said I'd fly anyway, but I keep on falling.
เรียบร้อยนะครับสำหรับการติดตั้งจอ แอนดรอยด์ นะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับตัวจอ แอนดรอยด์
เขายัดไว้มันแบนเลยนะ
ครับ เล่นได้ปกตินะครับเพิ่มเสียงลดเสียงได้ปกติ
อ๋อนี่ไขสัญญาณหมด
โอเคครับ ลูกค้าท่านไหนครับตัวกล้องถอยนะครับเป็นกล้องถอยเดิม นะครับกล้องถอยเดิมแบบนี้นะครับลูกค้าท่านไหนครับมีความสนใจนะฮะอยากจะสร้างจอ แอนดรอยด์ แบบนี้นะครับติดต่อได้ที่ร้านเด่นโมดิฟายระยองครับสาขาบายพาสสิบหกติดต่อได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สี่ สี่ สอง แปด เก้าติดต่อคุณเด่นได้เลยครับสวัสดีครับ